ครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาแนะนำปั๊มน้ำ DC สิบสอง โวลต์นะครับ ยี่ห้อ SUWEI นะครับ ประเภทปั๊มแรงดันสูงนะครับ มีอุปกรณ์เสริมมากับตัวเครื่องนะครับ เป็นหัวต่อท่อดูดน้ำ หัวต่อท่อส่งน้ำนะครับ ขนาดเท่ากันครับ ขนาดท่อปล่อยน้ำและดูดน้ำ หนึ่งนิ้วครับ หรือ ยี่สิบห้า มิลลิเมตรครับ แล้วก็มีฝักบัวนะครับ ไว้ต่อกับสายดูดน้ำ เป็นตัวกรองนะครับ หนึ่งตัว พร้อมด้วย เข็มขัดรัดท่อสามตัวนะครับ เดี๋ยวมาแนะนำตัวเครื่องครับ ปั๊มน้ำตัวนี้นะครับ ใช้แรงดันไฟฟ้า สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์นะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์ ความยาวสายไฟนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร หรือ หนึ่งจุดห้าห้า เมตรนะครับ เมตรครึ่งกว่าๆครับ ตัวนี้นะครับ ความยาวสายไฟ เมตรครึ่งกว่าๆครับ ยาวครับ ไม่รวมตัวคีบนะครับ ตัวคีบสองตัว สีแดงขั้วบวก สีดำขั้วลบ ระยะดูดลึกก็ สามจุดแปด เมตรครับ สูบน้ำส่งสูง สิบถึงสิบห้า เมตรนะครับ ตามสเปคเครื่องนะครับ ที่เขาบอกมานะครับ ปริมาณสูบน้ำก็ ห้าสิบห้า ลิตรต่อนาที หรือ สามพันสามร้อย ลิตรต่อหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตัวเครื่องทำมาจากเหล็กหล่อนะครับ น้ำหนักก็ สามจุดห้า กิโลกรัม เวลาเราใช้งานนะครับ เราจะเขาจะมีฝาปิดมาให้นะครับที่สำหรับสวม ท่อปล่อยน้ำและท่อดูดน้ำนะครับ สองข้างเราต้องถอดออกก่อนครับ แล้วเราก็นำ ท่อ สำหรับต่อสายยาง ทั้งแถบสายดูดน้ำแล้วก็สายปล่อยน้ำนะครับสองตัว นำมาประกอบเข้าครับ เวลาจะใช้งานนะครับ ตรงอุปกรณ์ต่อนี้จะมีลูกยางมาให้หนึ่ง หนึ่งตัวติดมานะครับ เวลาขันเราขันให้แน่นๆเลยนะครับ อย่าให้ฟองอากาศหรืออากาศเข้านะครับ อ่านี้ประกอบเสร็จแล้ว เวลาใช้งานเราก็นำสายยางสายดูด ข้างซ้ายนะครับ อันนี้สายปล่อยน้ำข้างขวานะครับ แล้วก็พอต่อสายยางเสร็จแล้วนะครับ ใส่เข็มขัดรัดให้แน่นทั้งสองข้างนะครับทั้งสายดูดและสายปล่อย ต้องรัดให้แน่นมากๆเลยนะครับ แล้วก็นำฝักบัว ต่อที่ปลายสาย ข้างสายดูดนะครับกองฝุ่นนะครับ กองผงต่างๆ ปั๊มน้ำ DC สิบสอง โวลต์ตัวนี้นะครับเป็นปั๊ม แรงดันสูงนะครับ ใช้สูบน้ำที่ต้องการความแรงของน้ำนะครับเช่นล้างรถล้างเครื่องมือต่างๆนะครับ หรือต่อกับหัวพ่นหมอกพ่นยานะครับ ใช้ในการเกษตรนะครับ ใช้ได้กับของเหลวทุกชนิดนะครับ ในด้านอุตสาหกรรมก็พ่นน้ำมัน ต่างๆนะครับน้ำมันเบนซินดีเซลแก๊สโซฮอล์แอลกอฮอล์สำหรับล้างเครื่องมือช่างนะครับ หรือว่าจะเป็น ล้างเครื่องมือเครื่องยนต์รถเรือหรือเครื่องจักรต่างๆหรือพ่นน้ำมันใช้หล่อลื่นกับอุปกรณ์ฟันเฟืองต่างๆนะครับ เป็นปั๊มแรงดันสูงนะครับ สามารถใช้งานได้ในที่ที่กระแสฟ้ากระแสไฟฟ้าเข้าไม่ถึงนะครับ เคลื่อนย้ายไปได้ทุกที่นะครับ ใช้กับแบตเตอรี่ทั่วไปรถยนต์ขนาด สิบสอง โวลต์ หรือแผงโซลาร์เซลล์พลังงานจากแสงอาทิตย์ ต่อง่ายใช้งานสะดวกครับ เครื่องปั๊มมีขนาดเล็กกระทัดรัด เคลื่อนย้ายสะดวกครับ มีหูหิ้วจับ ตัวเครื่องก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ มีลูกยางหุ้มกันน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นประเภท ปั๊มดูดนะครับ ไม่ใช่ปั๊มแช่น้ำก็ควรระวังเรื่องน้ำ น้ำเข้านิดนึง จะมีลูกยางปิดสวิตช์ให้ นี่ด้านหลัง ส่วนฐานก็ มี ขายึดเป็นเหล็กนะครับ เจาะน็อตสี่ตัว สำหรับยึดกับพื้นนะครับ เพื่อความแน่นหนาคงทนนะครับ เวลาใช้งาน การต่อเครื่องปั๊มนี้ก็ต่อง่ายนะครับ ใช้งานง่าย ระวังเรื่อง อากาศเข้าเรื่องอต่อหลวมนะครับ จะทำให้ดูดน้ำไม่ขึ้นหรือถ้าขึ้นก็ประสิทธิภาพการใช้งานไม่ ไม่เท่ากับปกติของเครื่องนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปทดสอบประสิทธิภาพการใช้งานจริงนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อเครื่องนี้เข้ากับหัวพ่นหมอกนะครับ เดี๋ยวไปดูความแรงของ อาหมอกที่ต่อกับเครื่องปั๊มนะครับ ว่าจะมีความแรงหรือไม่นะครับ ครับตอนนี้ผมกำลังทดสอบ ปั๊มน้ำแรงดันนะครับ ใช้พ่นหมอกพ่นควันได้ครับ ยี่ห้อ SUWEI นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ผมนำมาต่อกับหัวพ่นหมอก อ่าชนิดห้า ห้าแฉกนะครับห้าทิศทางห้าหัวในตัวเดียวนะครับ เป็นจำนวนสี่ตัวทั้งหมดยี่สิบหัวนะครับ อันนี้ท่อดูดน้ำนะครับ ส่วนสายยางนี่ยาวแปดเมตรนะครับ เรามาดูไปเรื่อยๆนะครับ สายยาวยาวแปดเมตร แล้วก็ต่อท่อ พี วี ซี อีกสี่เมตรนะครับ นะครับ อันนี้เป็นแบบห้าทิศทางนะครับห้าหัวในตัวเดียว ผมติดไว้ทั้งหมด สี่ตัวยี่สิบหัวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบ อาการใช้งานของ เครื่องปั๊มน้ำแรงดันกันนะครับ ครับตอนนี้ผมเปิดสวิตช์การทำงานของเครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหมอกกันนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูหมอกทางด้านหลังกันบ้างนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ อันนี้เราสามารถต่อเพิ่มได้อีกหลายหัวเลยนะครับเครื่องยังไหวนะครับ วันนี้ลมแรงไปนิดครับหมอกเราปลิวแล้วครับ ครับทดสอบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ก่อนอื่นผมจะมาวัดแรงดันไฟฟ้าที่ใช้กับเครื่องปั๊มน้ำก่อนนะครับ จากแบตเตอรี่รถยนต์ทั่วไป แรงดันไฟฟ้า สิบสอง โวลต์ แต่ตอนนี้จะเหลือกี่โวลต์ เดี๋ยวผมจะ วัดด้วยเครื่องนี้นะครับ แคลมมิเตอร์ครับ วัดได้ทั้งแรงดันไฟฟ้าและก็กระแสไฟฟ้า ตอนนี้ผมปรับไปที่วัดแรงดันไฟฟ้าครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าแรงดันไฟฟ้าจะเท่าไหร่ครับ แรงดันไฟฟ้าตอนนี้ สิบเอ็ดจุดแปดแปด โวลต์ครับ เดี๋ยวเรามาวัดกระแสไฟฟ้า การกินกระแสไฟฟ้าของเครื่องปั๊มน้ำนะครับ ขณะทำงาน ครับ ตอนนี้ผมกำลังจะมาวัดการกินกระแสไฟฟ้านะครับ ของเครื่องปั๊มน้ำนะครับ ขณะเครื่องปั๊มน้ำกำลังทำงานอยู่นะครับ ด้วยเครื่องวัดกระแสไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์ให้เครื่องใช้งานนะครับ ผมจะวัดแล้วนะครับ การกินกระแสตอนนี้อยู่ที่ สิบ สิบจุด หนึ่งสี่ แอมป์นะครับ ประมาณ สิบ แอมป์กว่าๆนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบประสิทธิภาพการใช้งานของเครื่องพ่นหมอกพ่นยากันนะครับ ครับ ตอนนี้ผมกำลังทดสอบปั๊มน้ำแรงดันสูงนะครับ เอส ยู ดับเบิลยู อี ไอ นะครับ ชื่อรุ่นนะครับ นำมาล้างรถนะครับ โดยไม่ใช้อุปกรณ์เพิ่มนะครับ โดยจะบีบหัวเพิ่มแรงดันนะครับ ว่าจะมีแรงดันสูงเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ นี่เป็นความแรงของระดับน้ำปกตินะครับ โดยไม่บีบหัวเพิ่มแรงดันนะครับ เดี๋ยวลองมาเพิ่มแรงดันกันครับ สังเกตนะครับ ถ้าเรากดหัวน้ำจะ เพิ่มแรงดันนะครับ เครื่องจะทำงาน ใช้แรงดันสูงนะครับ ถ้าเราปล่อยเครื่องก็จะสูบน้ำปกตินะครับ เป็นปั๊มน้ำ ประเภทแรงดันนะครับ อันนี้ผมไม่ใช้อุปกรณ์เพิ่มนะครับ ไม่ใช้หัวบีบ ไม่ใช้หัวพ่นแรงดันสูงเลยนะครับ ใช้มือบีบเฉยๆครับ ครับวันนี้ก็เป็นประสิทธิภาพของเครื่องปั๊มน้ำนะครับ แรงดันสูงนะครับ